ดีพีซีสองสี่เก้าโชว์เดอะด a r e ิสและฮาร์ดแวร์คอนเนกเต็ดฟูดีคอมพิวตอร์สดูิใน n v ็นวีมารู้จักกับตัวนี้กันดีกว่าหมอคอมครับผมสวัสดีครับผมนายหมอคอมสูดิโชว์นะครับบริการหมอคอมหนึ่งสีพราดวันนี้ก็วันที่25มีนาคม2 5 6 3 มีโทรศัพท์เข้ามาสู่บริการหมอคอมบอกว่าช่วยฟังเครื่องของผมหน่อยหมอคมอมโน้ตบุ๊กหนึ่งบอฟสี่เก้าเดสครีเอเโคลนเจ็ดเซตยี่สิบสามเซตสองพันสี่เก้าคนไปที่ไหนอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่เดส k ์ท็อปครับผมไปที่ถังขยะรีไซเคิลบินดีกว่าอ e รีไซเคิลบินสามบอ้าอ้าวไม่อ่านเลยะ hey, ะอะรีไซเคิลบินสามบอฟสี่เก้าคอนเทนต์เดอะไฟส์แอนด์โรเดอร์ทยูเอฟ t ีจุู t o tip คือกดตัวอ่าไปไม่ยอมอ่านแต่ว่าใช้เลื่อนอ่านนะครับก็มีคำแนะนำต่อจากไอเทมหรือไอคอนที่เราไปโฟกัสอยู่นั่นเองและลงท้ายด้วยคำว่า t o tip เมื่อใช้งานโปรแกรม n v d a แล้วเขาไปให้เพื่อนเขาลงให้ลงมาเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้อ่านยาวอยากให้กลับมาอ่านเหมือนเดิมอยากให้ได้แค่ recycle bin 3 of f 9 ดิสพีซีสองออแค่นี้พอแล้วนะไม่ต้องการตึ๊ตต๊ทูทิปมีวิธีการตั้งค่าแก้ไขเปิดปิดทูทิปแบบนี้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดคำสั่ง nvdk อ y แคป lock หรือ insert ก็ได้นะ nvdk e y บวก control แล้วก็ตัว o อาเป็นคำสั่งเข้าสู่ object presentation ครับ End setting form object presentation วงเล็บ normal configuration วงเล็บปิด dialog ว object presentation property report t o t i p check box check all a ทีแล้วเราจะอยู่ที่ report to tip นี่เลยนะครับผมอ่าเขาเช็คอยู่ด้วยเราก็ SpaceBar เป็น not check space not check อ่าเท่านี้แหละครับก็จะเป็นการปิดการใช้งานการอ่าน to tip ได้แล้วแต่ถ้า space bar เช็คอยู่ นะครับรีพอร์ตรีพอร์ตทูทิ h เช็คบ็อกโฟกัสเช็ค all h a T เช็คอยู่เขาก็จะอ่านแบบเมื่อสักครู่นี้กันเลยทีเดียวชอบหรือไม่ชอบเปิดปิดได้ตามใจครับสเปซบาร์เท่านั้นที่รีพอร์ตทูทิปให้ตอนนี้เป็นรีพอร์ตทูทิปเช็คบล็อก not check นะครับแล้วเร,เราสามารถกด enter เพื่อยือนยันคำสั่งโอเคได้ทันทียืนยันเลยครับ enter ปุ๊บเดี3 of 4เดี๋ยวลองเลือกสอนขึ้นไปที่ d e s k t o รีไซเคิลบินสามี่เก้านี่ดีพีซีสอ,องออฟสเก้ามโ่อ่าไม่อ่านทูทิปอีกแล้วครับผมเนี่ยรีไซเคิลบินสามอสบายแล้วก็หลายคนก็ไปเปิดการใช้งานมาแล้วเอหรือไม่ได้เปิดคนอื่นเปิดให้แต่อยากจะเปิดปิดด้วยตนเองทําได้แบบนี้ครับชอบก็เปิด t ทูทิปไม่ชอบก็ปิด t ทูทิปอีกครั้งหนึ่งครับใช้เพียงแค่คําสั่ง NVD Key จะ Cap Lock หรือ Insert ก็ได้กดตัวใดตัวหนึ่งนะกดค้างไว้ Control ค้างไว้2บปุ่มค้างไว้แล้วนะแล้วกดตัว O Oscar ครับขอ,ของผมใช้ c คป l ็ c k cap Lock Control O เอ็นาตติ้งโลดออเจกต์รีเซนเทวงเล็บเปิดนอร์มัลคอนฟิกูเรชันวงเล็บปิดด้หลอกออเจกต์พรีเซนเทชพอเพรี่เฮดรีพอร์ตฟูลพรเช็คบอฟนอตเช็อสเปซบาร์ต้องการชอบใช้รีพอร์ตทูทิให้เช็คคืนมาแล้ว Enter ปั๊บคราวนี้ค่าเเย์รีไซเคิลบิ้สามออฟสี่เก้าคอมเพนอะไแตดเทจุดฟูทูทิปอ่าหลายคนบอกว่ากดคำสั่ง3ปุ่มไม่คล่องอ่าถ้าอย่างนั้นก็ Nvidia Key บวก N ครับผม อ่าก็คือ insert หรือ c p ป Lock ก็ได้ครับผมกดคราวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น insert แทน insert n n n น o f สี่เ้นี่คือ n norway นะครับ n n o v e m b e r จะเปิด nvda เมนูขึ้นมาให้กดลูกศรลงหนึ่งครั้ง o ต้อาเอาไม่ได้เปิดแล้วขออภัยขออภัย insert ครั้งใหม่ insert n นเมนี่ nvda เมนูเปิดแล้วอ่ามัวแต่เมาส์เพินเลยไม่ขึ้นลูกศรลงหนึ่งครั้ง p r e f e จะมีเมนูที่ชื่อว่า preference นะครับ ให้กดลูกศรขวาหรือ enter เข้าไป Se <Setting S. S 1> จะเจอ setting s นะครับ enter เุ๊บเพื่อเปิด setting End setting o general normal c o n f i g u r a t i o n วปิดได้จะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่า general นะครับผมให้เรากด control ค้างไว้แล้วกด tab เพื่อไปที่เมนู object presentation กันครับ control ค้างไว้แล้วกด tab speed control ค้างไว้แล้ว tab คอนโทรลแท็บคีย์บอร์ดสี่บอร์ดคอนโทรลแท็บเมาส์ออฟสีคอนโทรลแท็บรีว <Yeah. S 2> <4. S 1> ิวเคอร์เซอร์สี่คอนโทรลแท็บอินพุตคอมโพสิชันเจ็ดออฟสี่สองคอนโทรลแท็บออเจกต์พรีเซนเทชันแปดออฟสี่นี่ครับออเจกต์พรีเซนเทชันครับให้แท็บมา object presentation เมื่ะเจอ object presentation นะครับให้กดแท็บ1ครั้งแล้วกดแท็บอีกครั้งนึงเลย <check. S 1> ๆๆชิปแท็บชิปแท็บคืนไปชิปแท็บเลยนี่ครับ report to tip บางทีถ้าแท็บแล้วเลยไปให้ชิปแท็บคืนมาครับ report to tip space bar เป็น space not check. not check นะครับพอ not check แล้วกด enter เพื่อยือนยันคําสั่งไปเลยนี่ครับ m คําโน้ตบุก dpc 2 book, d PC 2 9ไม่มี2 o t ปอีกแล้ว นี่ครับรีไซเคิลบิน3ามออสิก้าไม่มีทูทิปอีกแล้วไปตรงไหนตรงไหนก็ไม่มีทูทิปก็จะนําความรู้ที่เกิดจากการถามปัญหาในสายดวนข่าวสังคมรู้1 4 1 4พรัดกับบริการหมอคอมนะครับหมายให้เพื่อนๆได้ติดตามรับฟังกันกับผมสิโชววอริเรนนัหรือนายหมอคอมสิโชวนะครับผมสื่อการเรียนรู้วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับอยากที่จะติดตามความรู้ดีๆก็ 1, 4 1, 4กด9และกด2นะครับ รวมถึงใน y o u t u b n e l นะครับ1414 plus 14แล้วก็หมอคอม1414 14, รวมถึง Facebook ในหมอคอมสิทธิโชคด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม